ขณะนี้นะครับตอนนี้เราเลยก็ จากวันที่น้ำท่วมเมื่อคืนวันที่เก้าตั้งแต่กลางวันจนถึงกลางคืนฝนตกไม่หยุดน้ำจากประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ
จาก
จากประเทศเพื่อนบ้าน
จากทางที่เวียดนามตรงนั้นใช่ไหมคะ
ครับ จาก
อ๋อ
แม่น้ำฝางนะครับ
ค่ะ
ก็ทั้งคืนคืนวันที่เก้า วันที่สิบผมเข้ามากับผู้ว่ามาเจอท่านนายอำเภอเพราะว่าทราบข่าวก็เลยต้องเข้ามาด้วยตัวเอง เข้ามาที่สะพานตรงนี้นะครับ น้ำท่วมตรงนี้ท่วมหมดนะครับ
สูงเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
สูงเท่าไหร่
สูงสูงกว่า
ข่าวเหรอ
มีมีมีจุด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  mark ไว้นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมกับผู้ว่าก็ประเมินสถานการณ์แล้วจัดกำลังเข้ามาเลยในวันนั้นครับจัดเข้าจัดกำลังเข้ามาตามโซนเพราะว่าน้ำแรงมากแล้วก็เอากำลังเข้ามาก็คือใช้รถใช้รถทรงสูงของทางทหารแล้วก็เรือยางแล้วกำลังคนเข้าไป
ค่ะ หกล้อเหรอ อืม
คือเน้นเน้นในเรื่องของการเอาชีวิตคน
ค่ะ
ทั้งคืนวันนั้นคือทั้งคืนครับแล้วก็ในคืนนั้นเอา ผู้ผู้ที่อพยพออกมาได้เจ็ดสิบเอ็ดคนตอนนั้นเราเปิดสองศูนย์
อืม
ทางอำเภอเปิดสองศูนย์แล้วก็เอาคนทยอยใช้รถทหารมาส่งเก้าสิบคนทยอยส่งตามบ้านญาติคือตอนตอนแรกนี่คือคิดเรื่องชีวิตคนก่อนนะครับหลังจากหลังจากนั้นก็ในวันต่อมาเนี่ยก็แบ่งเป็นโซนแบ่งเป็นโซนซึ่งซึ่งเราแบ่งไปตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วแล้วก็เอากำลังเข้ามาเอาเครื่องมือเข้ามา
อืม ตอนนี้เนี่ยเรามีจุดเชลเอ่อจุดพักพิงมันตรงอยู่ตรงไหนบ้างนะคะที่
อยู่ใน
หมอก่อนตรงนี้จะพอตรงนี้
แปลว่า หมายว่าแต่ละอันที่ต้องมาเนี่ย
มาที่ตรงบริเวณใกล้เคียงกับอำเภอก็คือที่
มา ใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้มีบ้านอื่นๆกันหมดต้องมาที่จุดพักพิงเรา
ไม่มี ที่เทศบาลแม่สายจุดจุดแรกที่เราวางคือสองคือที่เทศบาลแม่สายกับที่วัดที่ท่านนายกจะไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็วันที่สองก็เพิ่มเพิ่มขึ้นมาเป็นห้าจุดณปัจจุบันเก้าจุดณปัจจุบันเราช่วย คนออกมาเจ็ด เจ็ดร้อยสี่คนทั้งเก้าศูนย์
อืม แล้วพอกะได้ไหมคะว่าคนที่ติดอยู่ในพื้นที่อะประมาณกี่คน
ในพื้นที่นี้ที่ประชุมประเมินสถานการณ์กันล่าสุดเมื่อเช้านี้มีทั้งหมด โดยประมาณนะครับที่ที่ยังติดอยู่สามร้อยคนครับที่เกาะทรายซึ่งซึ่งเข้าเข้าได้เข้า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 ไม่ถึงนะครับสามร้อยคนนะครับส่วนเป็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 นหน่วยหน่วยทหารนะครับหน่วยทหารแล้วก็ในส่วนของเหมืองแดงเนี่ย สองสามร้อยคนนี่ก็สามร้อยคนรวมที่ติดอยู่เนี่ย
อันห้า
เจ็ดประมาณเจ็ดเจ็ดร้อยเจ็ดเจ็ดแปดร้อย
ขออนุญาตท่านนิดนึงโอเคเข้าใจแหละว่าถ้าน้ำเชี่ยวเข้าไปเนาะคนที่เข้าไปช่วยก็จะเสี่ยงด้วยอันนี้เข้าใจเลย
ครับ
แล้วเราแล้วแต่อาหารเนี่ยเรายังส่งถึง
ส่งได้
โอเค
ครับส่งทางภาคพื้นแล้วก็ส่งโดยฮอเมื่อวาน
โอเค
พวก
ใช้ฮอ
เดี๋ยวพอน้ำกระแสเริ่มลงปุ๊บเนี่ยก็จะรับค่อยๆออกมาแล้ว
เฮลิคอปเตอร์เขาได้หมดไหม
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ย แล้วเรือท้องแบนนะคะสามารถรอได้ประมาณตรงไหน
เราเข้าไปทำงานในจุดที่เราเข้าไปถึงได้
อืม
ส่วนที่ไม่ถึงในเมื่อวานใช้
เจ็ตสกีใช่ไหม
ใช้ทั้งเจ็ตสกีทั้งเฮลิคอปเตอร์ของทางทหารทั้งหมดทุกทุกทุกหน่วยนะครับเข้าไปในโซนนี้ครับช่วยคนออกมา
อืม
ยี่สิบแปดคนขึ้นฮอออกมา
เจ็ตเจ็ตสกีหนึ่งเนี่ยเราอนุญาตให้พาคนที่แบบว่าพร้อมพร้อมที่จะออกเนี่ยได้กี่คน
เจ็ตสกีก็ก็ช่วยได้แต่ว่าได้บางส่วนครับต้องต้องเป็นมืออาชีพจริงๆที่จากที่ทำที่มาจากทางสมาคม
ใช่เพราะจะน้อยหน่อยแต่ว่า ที่มีน้อง
เจ็ตสกีแห่งประเทศไทยมาซึ่งเป็นมืออาชีพอันนั้นคือทำได้แต่ก็ทำทำได้เป็นเพียงบางเคส
ค่ะ อืม อืม อืม
เห็นก็บอกว่าน้ำเข้าแล้วออกข้างหลังมาเลยแย่งเศษต่างๆเข้ามาทำให้เจ็ตสกี
ใช้ เจ็ตสกีในในวันแรกไม่สามารถใช้อุปกรณ์ใดๆได้เลยนอกจากคนเข้าไปกับรถทรงสูงของทางทหารเข้าไป แล้วก็เมื่อวานเอาฮอทั้งหมดเข้าไปหย่อนเสบียงให้กับชาวบ้าน
อืม อืมอืมอืม
สองพันสี่ร้อย ชุด
ค่ะ
ครับในโซนนี้ทั้งหมด
คิดคิดว่าอาหารเนี่ยเข้าไปถึงชาวบ้าน ครบไหมคะ
ไม่ครบครับ
ยังไม่ครบเหลืออีกเยอะไหม
ครับ ใน
จุดไหนที่ไม่ค่อยไหว
ประเมินว่าเลสทั้งหมดตรงนี้นะครับ
ตรงทางเกาะทราย
ที่ที่ที่ประชุมกันเมื่อเช้าจากผบ.พื้นที่ก็ได้ก็ได้ได้ประเมินมาเนี่ยโดยประมาณนะครับ
ค่ะค่ะ ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ประมาณ ประมาณเจ็ดร้อยคน สามร้อย สามร้อย สองร้อย
ค่ะอืม
สามที่ถามยอดเมื่อเมื่อจากผบ.พื้นที่ที่
ที่ยังไม่ได้
กำลังทำงานกันอยู่ตอนนี้นะครับครับ แล้วก็จะมีกำลังทหารแล้วกำลังรบพิเศษเข้าไปเราจะใช้ ในส่วนของเคสเคสพิเศษนะครับมีทั้ง